ครับวันนี้เอามาเสียบมันครับผมทดสอบหางเสียบมันนะครับ
เสียบ่เข้าเนาะ
นี่ครับผม
ไอ้พี่เนี่ย
I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
นี่ครับผม อันนี้ประมาณ2 งานกว่าแล้วครับ ใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม ใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะเสร็จเลยครับ อันนี้เป็นช่วงเดิมครับเป็น อะไรล่ะ เป็นลองหางใหม่นะครับ แบบยังไม่ทันคล่องตัวครับถ้าคล่องตัวก็จะได้เร็วกว่านี้ครับ นี่ใส่สโล1ครับถ้าสโล2สโล3ก็จะเร็วกว่านี้ ตอนนี้ มือใหม่ครับมือใหม่หัดครับ มือใหม่หัดเสียบครับ ครับผม ตอนนี้เขาก็ เสียบมาแล้วใกล้แล้วครับ จะมาไทย ช่องอุทัย
เดี๋ยว แยกวางกันดูมันยังไงกัน
นี่ครับมาทดสอบแล้วก็ หาจุดบกพร่องครับ จุดบกพร่องว่า หางนี่มันใช้งานยังไงมัน อย่างมันที่มันไปตำดินอย่างว่านี่
หาดูใหญ่ๆก่อน
เดี๋ยวผมไม่อธิบายฟัง เดี๋ยวตอนนี้ไปชมกันเสียบมันครับ ส่วนดุกมันเขาก็ว่างไว้ทางหน้าแล้วคนก็มานั่ง3 คนครับแต่นี่มันเหลือ2รองไทยครับผมเลยเป็นคนถ่ายคลิปครับผม ก็ที่เรียนไปเลยครับ คนก็เสียบทั้งคนเลย สะดวกสบายเขา นี่โฮมจำเป็นครับเดี๋ยวเฮ็ดโค้งโฮมใหม่ให้ไหมอยู่ เฮ็ดโค้งโฮมใหม่ไหม นี่มาทดสอบหางครับ การใช้งาน ประมาณนี้ เราหาจุดบกพร่อง นี่ครับ นี่มันห้อยไอ้ คานกลางมันหักไปครับผมคานกลางของไอ้ หางเสียบมันเนาะ ผมก็ต้องไป ดัดแปลงไหมรุ่นไหมจะไม่ครับ เฮ็ดคันตรงกลางอย่าให้มันตรง ร่องนะครับ เพราะรถต้องแล่นกลมร่องไปสิ เอาหับคันกลาง ไปไว้ด้านข้าง คือตรงกลางร่องครับระหว่างสองร่องนี้ ออกแบบไม่ครับ ต่อไปนายนี่สมบูรณ์กว่านี้ครับ ครับผม จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจติดต่อได้ครับผม ทักเฟซมาเลยครับผม ช่างปิงโมดิฟายนะครับผม เฮ็ดสุย่างให้กวางนาครับผม <laughs> สวัสดีครับ